พยายามเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เพื่อพวกเขาได้เติบโตและเก่งในเรื่องใดก็ตามที่เขาฝันอยากทำ โคบี้ ไบรอัน 5 บทเรียนสำคัญที่ได้เรียนรู้จากนักบาสเกตบอลในตำนานอย่างโคบี้ ไบรอัน 1. The Mamba Mindset เมื่อเขาอายุ 13 ปี เขาบอกกับตัวเองว่า เขาจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นบาสเกตบอลที่เก่งที่สุดให้ได้ ในการให้สัมภาษณ์เขากล่าวว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจจากผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมตลอดกาลอย่างไมเคิล จอร์แดน เขาดูการแข่งขันที่น่าทึ่งของซุปเปอร์สตาร์ที่เขาหลงใหล และถามกับตัวเองเสมอว่าเราจะไปถึงระดับนั้นได้ไหมนะ คำตอบของเขาในวัย 13 ปี คือไม่รู้สิ แต่มาหาคำตอบกันเถอะ โดยเขาเชื่อว่าถ้าคนอื่นทำได้ เขาก็ย่อมทำได้เหมือนกัน เมื่อคุณเดินตามรอยเท้าของคนที่ประสบความสำเร็จ คุณจะได้ผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกัน หรือดีกว่านั้นเสียอีก 2. ความหลงใหลสู่ความอุทิศตน โคบี้ ไบรอันไม่เพียงแต่ทุ่มเททั้งเวลาและหยาดเหงื่อไปกับบาสเกตบอล แต่เขาอุทิศตนในทุกวิถีทางเพื่อเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุด เขากล่าวว่าหากคุณต้องการความยิ่งใหญ่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณต้องมีความหลงใหลไปกับสิ่งนั้น ผู้คนอาจมองว่าคุณคือคนที่หมกมุ่นมากๆ แต่คุณจะกลายเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เลย หากไม่เต็มใจที่จะเสียสละเพื่อให้ได้มาซึ่งความยิ่งใหญ่ หากคุณทำเพื่อเงิน ชื่อเสียงหรือเกียรติยศ คุณไปได้ไม่ไกลหรอก และคุณจะอยู่กับสิ่งลวงตาเหล่านั้นได้ไม่นาน คุณต้องตกหลุมรักในทุกกระบวนการที่คุณทำ ความรักที่ผมมีต่อบาสเกตบอล คือผมไม่เคยปิดบังมันเอาไว้ และนั่นคือความคิดที่คุณต้องมี หากคุณต้องการเป็นคนที่ยอดเยี่ยม โอบรับความหลงใหลนั้นไว้ และใช้มันเพื่อไปถึงจุดสูงสุดที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ 3. ภาวะผู้นำ สร้างผู้นำ ผมชอบความท้าทายและทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด โคบี้ ไบรอันกล่าวว่า นั่นคือสิ่งที่นำไปสู่การเห็นแจ้งอย่างแท้จริง เพื่อให้รู้ถึงสิ่งที่ต้องปรับปรุง นั่นคือสิ่งที่นำไปสู่การพัฒนาตนเอง และผมกล้าที่จะให้ผู้อื่นเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด เขาอธิบายกลยุทธ์ของเขาในหนังสือ Mamba Mentality ของเขาว่า ผมยังคงท้าทายเพื่อนร่วมทีมทุกคนและทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ แต่ผมทำในแบบที่เหมาะสมกับพวกเขานะ เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าวิธีไหนได้ผลและเพื่อที่เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไร แล้วทำเพื่อใคร ผมทำการบ้านอย่างหนักด้วยการศึกษาพฤติกรรมและเรียนรู้ชีวิตของพวกเขา และรับฟังเป้าหมายของพวกเขาอยู่เสมอ ผมได้เรียนรู้ว่าอะไรที่ทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย เมื่อผมเข้าใจพวกเขาแล้ว ผมจะสามารถช่วยดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาได้ 4. การตัดสินใจที่ผิดพลาดคือการเรียนรู้ ทั้งในมุมของธุรกิจหรือมุมของการใช้ชีวิต เรามักต้องเจอกับการตัดสินใจที่สำคัญในขณะที่เราอยู่ภายใต้แรงกดดัน บางครั้งการตัดสินใจของเราอาจไม่ถูกต้อง แต่นั่นคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้มากที่สุด สิ่งที่เขาประสบในปีแรกฐานะนักกีฬา NBA ในวันที่เขาอายุ 18 ปีกับทีมเลเกอร์ส เขาพยายามชูตในวินาทีสุดท้ายของเกมเพลย์ออฟนัดสำคัญกับยูทาห์แจ๊ส เขาชูตด้วยความมั่นใจ แต่ครั้งนั้นลูกกลับไม่ลงห่วง และทีมของเขาก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด ความผิดพลาดในครั้งนี้ กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาใช้เวลานอกฤดูกาลแข่งขันไปกับการฝึกซ้อมชูตอย่างหนัก หนักจนขนาดที่เรียกว่าเขาจะไม่หยุดจนกว่าดวงอาทิตย์จะขึ้น เขาไม่ถือว่าตัวเองล้มเหลว ถึงแม้ว่าเขาจะล้มเหลวก็ตาม เขาใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นเป็นข้อเสนอแนะที่ต้องปรับปรุงและพัฒนาตนเอง เขากล่าวว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในทางลบ ความกดดัน ความท้าทายใหม่ๆ ล้วนเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการลุกขึ้นมาอีกครั้ง และเขาใช้ความคิดนั้นเพื่อฟื้นตัวจากความพ่ายแพ้ แม้จะอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนัก แต่เขาก็ไม่รู้สึกกลัวที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้งในทุกครั้งที่เขาเผชิญ 5. ความหลงใหลไม่ได้มีสิ่งเดียว คำถามหนึ่งที่โคบี้ ไบรอันมักถามตัวเองหลังจากเกษียณตัวเองจาก NBA คือ ผมชอบทำอะไร เขาได้ให้คำตอบกับตัวเองว่าเขารักที่จะเป็นนักเล่าเรื่อง เขาผันตัวเองมาเป็นครีเอเตอร์ โปรดิวเซอร์ และผลักดันสิ่งที่เขาต้องการทำด้วยการก่อตั้งบริษัท Granity Studios ที่เป็นผู้ผลิตสื่อด้านมัลติมีเดีย ในปี 2018 โคบี้ได้รับรางวัลออสการ์จากงานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ 90 จากแอนิเมชันเรื่องสั้นภายใต้ชื่อ Dear Basketball เขาภูมิใจที่ได้เป็นชาวแอฟริกันอเมริกันคนแรกที่ได้รับรางวัลที่น่าภูมิใจนี้ เขากล่าวว่า ผมยังคงมุ่งความสนใจไปที่การเปลี่ยนแปลงโลกในแง่บวกผ่านเรื่องราว ตัวละคร และความเป็นผู้นำที่หลากหลายเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อไป สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าทำไมผู้คนจำนวนมากถึงได้รับแรงบันดาลใจจากชายผู้นี้ เมื่อเราผ่านกระบวนการพยายามทำความฝันให้เป็นความจริง เราจะต้องพบกับอุปสรรค เป็นสิ่งที่น่าเสียดายหากเราใช้เวลาไปกับความวิตกกังวลจนยอมแพ้กับความฝันนั้นไป แต่ความจริงที่สำคัญที่สุดคือเราไม่เคยสูญเสียความฝันนั้นไป สิ่งนั้นจะอยู่ในใจของเราเสมอ เพียงแค่อย่าล้มเลิกความพยายามที่จะทำต่อไป พยายามเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เพื่อพวกเขาได้เติบโตและเก่งในเรื่องใดก็ตามที่เขาฝันอยากทำ โคบี้ ไบรอัน จงอย่ายอมแพ้ ผมจะคอยเป็นกำลังใจให้แก่ชีวิตเราทุกคนนะครับ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับเราได้โปรดตอบแทนผมด้วยการแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับคนที่เรารัก เพราะผมเชื่อครับว่าการที่เราได้แบ่งปันส่งต่อสิ่งดีๆ จะช่วยให้ผู้คนรอบข้างและสังคมรอบตัวเราดีขึ้นได้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Richman ในทุกๆช่องทางแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage Instagram Blockdit TikTok รวมถึง Line Official Account ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดบทเรียนชีวิตดีๆ ที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้กับเราอีกในครั้งหน้าครับ ฝากไว้เป็นบทเรียนชีวิตแก่เราทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมชารีฟวัยรุ่นร้อยล้านก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันที่ความสำเร็จขอบคุณครับ สวัสดีครับ